ที่ห้องประชุมหนึ่งชั้นห้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามเป็นประธานประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยอาคารศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับการดำเนินงานตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยได้กำหนดซ้อมแผนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันบูรณาการกำหนดฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟภายใต้โครงการสร้างความปลอดภัยขั้นพื้นฐานในองค์กรภาครัฐปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อให้ผู้บริหารข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการลูกจ้างของหน่วยงานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตระหนักรู้ถึงความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานและเพื่อให้มีทักษะประสบการณ์ในการป้องกันและระงับอัคคีภัยอพยพหนีไฟและสามารถอพยพหนีไฟได้อย่างปลอดภัยเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นโดยการซ้อมแผนดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในครั้งนี้จำลองเหตุการณ์มีเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นที่บริเวณชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์และมีควันพุ่งออกมาเกิดไฟไหม้จนลุกลามไม่สามารถควบคุมได้จึงต้องอพยพเจ้าที่ภายในศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ลงมาจุดรวมพลบริเวณหน้าเสาธงและแจ้งให้หน่วยงานดับเพลิงและหน่วยพยาบาลเข้าระงับเหตุการณ์ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีสุนัขพันธุ์ไทยตัวหนึ่งนอนตายลักษณะน้ำลายฟูมปากซึ่งคาดว่าจะถูกวางยาเบื่อจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านวังไทรทองตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พบกับนางคำปันด้วงคำจันทร์อายุ ห้าสิบหก ปีพร้อมด้วยเพื่อนบ้านซึ่งกำลังนั่งดูร่างของสุนัขแสนรักพันธุ์ไทยเพศเมียอายุประมาณ สี่ ปีลำตัวสีดำสลับขาวน้ำตาลชื่อว่าเจ้าดื้อคาดว่าถูกลอบวางยาเบื่อเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนื่องจากก่อนที่เจ้าดื้อตายมีอาการหายใจติดขัดและมีน้ำลายฟูมปากพอเดินสำรวจรอบบริเวณบ้านพบกับเศษกระดูกไก่ผสมกับข้าวโดยมีสารบางอย่างลักษณะสีเขียวมีกลิ่นคล้ายยาฆ่าแมลงปนเปื้อนอยู่เต็มไปหมดถูกวางทิ้งไว้ตรงหน้าบ้านซึ่งอยู่ติดกับถนนสายวังโป่งซับเปิบโดยคนใจบาปแอบนำมาโยนทิ้งไว้ในช่วงกลางดึกสอบถามนางคำปันเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่าตนเลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมดจำนวนสามตัวถูกรถชนตายไปแล้วหนึ่งตัวคงเหลือเจ้าดื้อกับเจ้าดิ๊กซึ่งที่ผ่านมาตนคอยให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงดูสุนัขทั้งสองเป็นอย่างดีรักเหมือนลูกเนื่องจากเขาก็มีชีวิตเนื่องจากเขาก็มีชีวิตมีความรู้สึกไม่คิดว่าจะมีคนใจบาปแอบนำยาเบื่อผสมอาหารมาโยนทิ้งไว้หน้าบ้านก่อนที่เจ้าดื้อจะกินเข้าไปและตายลงทันทีสร้างความเสียใจให้กับตนเป็นอย่างมากจึงอยากประณามพฤติกรรมแก่ผู้ไม่หวังดีและขอสาปแช่งให้ได้รับผลกรรมที่ทำไว้ ทั้งนี้นางคำปันกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาครอบครัวตนไม่เคยขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกับใครแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาบ้านหลังเก่าของพ่อซึ่งปลูกอยู่ติดกันบริเวณหลังบ้านตนซึ่งไม่มีคนอยู่อาศัยมีร่องรอยถูกคนร้ายแอบงัดประตูเข้าไปขโมยทรัพย์สินมีค่าแต่ไม่ได้อะไรไปคงเป็นสาเหตุที่ช่วงนี้คนร้ายออกตระเวนวางยาเบื่อสุนัขเพื่อเตรียมก่อเหตุขโมยของโดยก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งอยู่ห่างออกไปราวประมาณห้าสิบเมตรก็ถูกคนร้ายลอบวางยาเบื่อจนสุนัขล้มตายทั้งหมดถึงสี่ตัวรวมกับเจ้าดื้อพบว่าสุนัขถูกวางยาเบื่อตายไปแล้วถึงห้าตัว
วิงวอนพวกใจบุญทั้งหลายอย่าเฮ็ดบาปหมาเด้อ เหลือโตนชาติ มันก็มีชีวิตชีวาคือคนนี่แหละ อย่าไปลงเปียมัน ฉันอยากให้คนที่มันเบียหมามันรับกรรม เป็นคือหมานี่
เอาขึ้นรถไถนี่แหละยกไปนี่
คือสิเอาไปไปฝังอยู่ในไร่นี่นี่ไงครับ
จ้าสิเอาไปฝังในไร่พุ่นละ เดี๋ยวตูนมัน ยังคิดว่ามันยังอยู่นำเฮาอยู่ เอาไปไว้ไร่
ที่หอประชุมโรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ดรภูวนาถมูลเขียนศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาโรงเรียนเสรีศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวนหกสิบเอ็ดคนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนเข้ารับประกาศนียบัตรจากนั้นดรภูวนาถมูลเขียนศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้โอวาทนักเรียนขอให้นักเรียนได้มีความภาคภูมิใจและเห็นความสำคัญของการศึกษาพร้อมทั้งให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นในตนเองมีกำลังใจในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงต่อไปและขอให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในเวลาต่อมานายชาครินอินอิมวรปราชในอำเภอชนแดนพร้อมด้วยนางวรัญญาอินอิมวรปราชนายกกิ่งกาชาดอำเภอชนแดนเป็นประธานมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคนโดยมีนางชรอยวันประเสริฐผลผู้รับใบอนุญาตต้อนรับและให้การรับรองนายสุวรรณฟักผลผู้อำนวยการกล่าวรายงานและมีนายประสานจันยรักษ์นายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามพร้อมทั้งนายประวิตรฉัตรศรีสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนแขกผู้มีเกียรติผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีจำนวน หนึ่งพัน คน นายพิธพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันจัดประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานเปิดการประชุมโดยคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงที่ประชุมประธานแจ้งให้ทราบถึงการดำเนินการตามแผนงานตามข้อบังคับของสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันและเพื่อเป็นการติดตามแผนและการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการของสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันที่จะดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนี้เรื่องมรดกโลกและการผลักดันสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอำเภอบึงสามพันการคัดเลือกปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ด้านต่างๆของอำเภอบึงสามพันการชี้แจงการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนสภาวัฒนธรรมตำบลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การจัดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุโดยจะเน้นให้มีการแต่งกายย้อนยุคเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยและเป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวให้หันมาสนใจเที่ยวงานประเพณีสงกรานต์ของอำเภอบึงสามพัน
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่คู่กับชาวเพชรบูรณ์มายาวนานกว่า หกสิบ ปีได้ขยายกิจการไปตามอำเภอและตำบลต่างๆกว่า สิบห้า สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นเจ้าของรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมระดับประเทศ สิบ ปีซ้อนรัตนเภสัชยานยนต์บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง
หนูมาลีรู้จักโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าครับ งั้นหมอจะอธิบายให้ฟังนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีที่แพร่เชื้อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสามารถติดต่อสู่คนได้ ที่สำคัญโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายคุณหมอจึงอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้คนเลี้ยงนำสุนัขไปฉีดวัคซีนเมื่ออายุสามเดือนขึ้นไป และปฏิบัติตามคาถาห้ายออย่างเคร่งครัดคืออย่าแหย่อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าหยิบและอย่ายุ่ง แต่ถ้าหากถูกสุนัขกัดให้รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนทันทีนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าถ้ารอไม่รอดอย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง
เปลี่ยนกลับให้มิ้วก่อนเลย
พี่อ้นเป็นไร พี่อ้นคะ พี่อ้น พี่อ้นเป็นไร พี่อ้น ฮัลโหลค่ะ ค่ะตอนนี้ที่บ้านมีพี่ชายอยู่ดีๆแขนขาอ่อนแรงไปข้างนึงอะค่ะ แล้วก็พูดไม่ได้ส่งเสียงคืออืออาค่ะ ค่ะ อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่อ้น
คนไข้มีแขนขาซ้ายอ่อนแรงนะคะ ไม่พูด แล้วก็มีน้ำลายไหลมุมปากสงสัยสโตรกอะค่ะ
เจ็ดโมงแน่ๆเนาะที่มีอาการ
เจ็ดโมงค่ะ ยังคุยกันปกติตอนเจ็ดโมงค่ะ
ได้ค่ะ โอเค Activate Stroke Fast Track ค่ะ
ตามทีม Stroke Fast Track ค่ะ ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ เบอร์โทรกลับ เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า ค่ะ
ก็เบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดปกติในสมองนะครับ ก็อาจจะเป็นทั้งหลอดเลือดสมองอุดตัน หรือว่ามีเส้นเลือดสมองแตก อันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องตรวจเพิ่มเติมต่อไป
มีจริงนะครับ จากที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามี hyperdense cross sign นะลองไปตาม right เอ็ม สี่
Acute onset ของเอ่อ left hemiparesis นะครับ เป็น onset เป็นตอนประมาณ เจ็ดโมงเช้า
แล้วก็ supraglenoid เนี่ยเราตัดที่ เอ็ม สี่ แล้วก็ เอ็ม ห้า เป็น distal เอ็ม ซี เอ occlusion ด้านขวา
เรื่อง cerebral artery ข้างขวานะครับ ตรงช่วงกลาง
ที่เราด้วยเรื่องแขนขาซีกซ้ายอะค่ะอ่อนแรง
ค่อนข้างดีนะไม่ค่อยมี infarction มีดำนิดหน่อย สวัสดีครับ อ่านายกมือนิดนึงครับ อืมเขาก็มาเร็วทันเวลาพอดีเลย ปรากฏว่าเราได้ดึงลิ่มเลือดออกมาด้วยนะครับซึ่ง อันนี้จะทำให้หายเป็นปกติได้เยอะ ฉะนั้นณตอนนี้ผมว่าดีขึ้นเยอะแล้วถ้าเกิดว่าขยันทำกายภาพเยอะๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
คนเดียว ที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก
ทิ้งฉันไว้ คนเดียว
คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร
คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ
เหงาเกินคำ บรรยาย เลยเวลา เธอไม่มาหา
รู้บ้างไหม ว่าฉันคอย กำลังใจ เริ่มจะถดถอย
น้ำน้อยน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ เดียว
ปีที่ผ่านมา ในประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ทำให้มีผู้เสียชีวิต สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบหก คน และอีก หกพัน คนต้องกลายเป็นผู้พิการ